อ้าว ย่างอยู่ก็เห็นตัวเลข คนมันสิถืกเลขมันบ่ได้ยากเด้ สิบอกไว้ แนมไปโขดหินก็เห็นตัวเลขแดงจึ่งขึ่ง คนมันสิถืกเลขมันบ่ได้ยาก นาคกับครุฑพ้อกันเป็นจั่งใดล่ะ มีเทิงนาค มีเทิงครุฑ พญานาคกับพญาครุฑพ้อกัน ฉันนี่นาค พี่น้องเด้อ นาคกับครุฑบ่ได้เป็นคู่อริกันเด้อ พลังอำนาจสองตระกูลใหญ่ นาคกับครุฑ อันสบายๆ ก็บ่ค่อยให้หนูมาเนาะปู่เนาะ อย่าว่าให้หนูเถาะ แต่ว่าถ้าหนูถืก 12 งวด คือขอไว้ หนูก็สิมาดูๆ อยู่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง อย่าจาด อย่าท้วงหนูเด้อ ถ้าท้วงหนู หนูบ่มาอีกเด้ ขอร้อง ลอง ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ผู้ใดที่ร่วมทำบุญสร้างบารมีก็ขอให้มีลูก ขอให้ได้โชคลาภจากลูก สาธุ บอกมาเอาโชคลาภ อ่ะ ถือ สิไปเอาตัวเลข ถือ อ่ะ ฮับ ท่านปู่พญานาคราชเจ้าค่ะ ลูกหลานขออนุญาตเด้อ ยังมีเพิ่นขึ้นมาอีก นึกว่ามีแต่เฮา ว่าสิถามเพิ่นอยู่เด้อ แต่ก็บ่กล้าถาม เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณไทยไม่ร้อนใช่ไหม
โอ้ ฮอต ร้อน <laughs> ร้อนมากๆ
ร้อนมาก
ค่ะ พูดไทยเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
โอ้ แขวนพระด้วย พระอะไรอ่ะ พ่อดู ครุฑ
ครุฑ
อ๋อ ครุฑ บิ๊กเบิร์ด <laughs> พูดไทยเก่งมากเลย เพิ่นอาจจะอยู่แถวนี้เนาะ เพราะว่ามันใกล้ระยอง ใกล้ทะเลเนาะ รู้แล้วว่าเลขสิมาหยังแน่นอนเลย พ้อฝรั่งนี่ คนมันสิถืกเลข ย่างอยู่ซื่อๆ ก็เห็นตัวเลขตั๊ว ภาษาเลขมันสิไปยากบ่ เดี๋ยวกูก็ลืม เลขหยังวะ โอเค จำได้ เลขเบิ้ลด้วย รวยชิบหายมื้อแลง สามห้องรวด อ้าว ย่างอยู่ก็เห็นตัวเลข คนมันสิถืกเลขมันบ่ได้ยากเด้ สิบอกไว้ แนมไปโขดหินก็เห็นตัวเลขแดงจึ่งขึ่ง คนมันสิถืกเลขมันบ่ได้ยาก นาคกับครุฑพ้อกันเป็นจั่งใดล่ะ มีเทิงนาค มีเทิงครุฑ พญานาคกับพญาครุฑพ้อกัน ฉันนี่นาค พี่น้องเด้อ นาคกับครุฑบ่ได้เป็นคู่อริกันเด้อ พลังอำนาจสองตระกูลใหญ่ นาคกับครุฑ อันสบายๆ ก็บ่ค่อยให้หนูมาเนาะปู่เนาะ อย่าว่าให้หนูเถาะ แต่ว่าถ้าหนูถืก 12 งวด คือขอไว้ หนูก็สิมาดูๆ อยู่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่ง อย่าจาด อย่าท้วงหนูเด้อ ถ้าท้วงหนู หนูบ่มาอีกเด้ ขอร้อง ลอง ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ผู้ใดที่ร่วมทำบุญสร้างบารมีก็ขอให้มีลูก ขอให้ได้โชคลาภจากลูก สาธุ บอกมาเอาโชคลาภ มาถือ สิไปเอาตัวเลข ถือ อ่ะ ฮับ ท่านปู่พญานาคราชเจ้าค่ะ ลูกหลานขออนุญาตเด้อ ค่ารถเนาะปู่เนาะ ป๊าด ลูกบ่เชื่อเลยว่ามันสิตัวเลขตรงกันกับเลขธูปลูกจุดมา แน่นอนลูกฮู้แล้ว เพิ่นบอกว่าเอาไปเลย จั่งสิแจ้ง จั่งสิแจ้ง บ่ซั้นมันสิมืดมัว ตัวเลขเดียวกันเลยปู่ สาธุกับเลขธูปลูก อย่าตื่นเด้อ อย่าตื่น อย่าท้วง เอา ดึงออกมาแต่ไสล่ะ ไม่ใช่ ปักอยู่ตรงนี้ ข่อยดึงพวบเลย เมื่อกี้คือปักอยู่ รู้แล้วปู่ รัฐบาล หรือว่าเอาไปทำบุญบ่ เพิ่นอาจสิเอาไปทำบุญ บ่เกิดประโยชน์ เอาไปหยอดตู้ทางล่างเด้อ สาธุ อนุโมทนาสาธุในทุกๆ บุญ สาธุ เอาไปทำบุญข้างล่าง หยอดตู้ให้เพิ่น เพิ่นอาจจะทำบุญเนาะ ทำบุญปู่ ซอยค่าน้ำค่าไฟวัด ได้บุญ เดี๋ยวหนูก็สิตื่มกันไปอีก ทำบุญซอยค่าน้ำค่าไฟวัด แม่นทางลงบ่ล่ะพี่น้อง รู้แล้วว่าเลขสิออกหยัง งวดนี้ <laughs> ฉันต้องถืกเลขแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่ถืกก็บ่แม่นอีเจี๊ยบละจ้า <coughs> เมื่อวานจำได้บ่ 150 น่ะ ฮานอย ข่อยตั้งจิตอธิษฐาน เพิ่นเอิ้นข่อยไปเอา เห็นบ่ เลขธูปก็ 150 เลขบนศาลาก็ 150 คนมันสิถืกเลขมันสิไปยากบ่ เฮ็ดบุญเทวดาก็เอิ้นไปเอาหม่องหั้นหม่องนี้ ขนาดเงินนี่เพิ่นยังเอิ้นมาเอาโชคลาภอยู่ข้างกำแพง เพิ่นบอก เห็นบ่ เอิ้นข่อยไปเอาแหม นี่ตัวเลขเลย เห็นแดงแจ๋เลย โอ้ย ไปไสก็บ่ค่อยอดตายดอก ภาษาเงินทำบุญเงินเติมน้ำมันบ่ ขอเอานำป่านำดงก็ได้ล่ะ ถ้าเฮาเชื่อเฮาศรัทธาในความดีในบุญบารมี เป็นหยังสิบ่ได้โชคลาภ คบคนเฮาก็ต้องคบด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ คบเพราะว่าอยากสร้างบุญบารมีนำเขา บ่แม่นคบเขาเพื่อที่จะหวังตัวเลขโชคลาภ หวังผลประโยชน์ พอได้ผลประโยชน์จากเขาไปแล้ว ก็บ่ซ่อยเขาทำบุญ พอได้เงินจากเขาไปแล้ว ก็ลืมบุญลืมคุณ ผู้ใดที่ลืมบุญลืมคุณคนอื่น เฮ็ดหยังมันก็บ่ขึ้น เว้าก็เว้า บ่มีเห็ดปวกบ่แถวนี้ ยามนี้ยามเห็ดปวกเด้นี่ หลวงตา บ่มีเห็ดปวกให้กินได้บ่ เดี๋ยวว่าสิลงไปเบิ่งปู่พญานาค หมาหลาย มื้อแลงถืกเลขก่อนเด้อ จักล้านเคิ่งล้าน จักแสน จักหลักแสนหลักล้าน เดี๋ยวสิลงไปพู้น ขาขึ้นไปบ่ปวดขา ย่างรวยๆๆๆ ขาลงมาปวดขา กว่าสิมีมื้อนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตข่อยคือบททดสอบ เบิ่งแหน่ หม่องข่อยไปเอาโชคลาภ เจ้าคิดว่าข่อยสบายบ่ บางเทื่อข่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ว่าข่อยลำบากส่ำใด เวลาไปขอเลขน่ะ ภาษาบ้านเฮาก็ไปขอเลขนี่ล่ะ บ่ถืกเลขสิเอาเงินไสทำบุญพี่น้อง เลขเท่านั้น ข่อยนี่บ่ต้องเฮ็ดงาน ซื้อแต่เลขข่อยก็อยู่ได้แล้ว ถ้าคนฮู้จักข่อยอีหลีนะ ปกติข่อยก็บ่ค่อยมีการมีงานเฮ็ดเนาะ อาชีพอิสระ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่เฮ็ดแล้วก็แล้ว เอา ลาวลงมาแล้ว พ่อใหญ่ฝรั่ง เดี๋ยวไปทำบุญอยู่หั่น ซอยค่าน้ำค่าไฟ